สวัสดีครับผมหมอต่อจากช่อง10นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องยาที่ควรมีติดบ้านนะครับช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่ช่วงนี้นะครับทุกวันนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อหลักหมื่นคนต่อวันไปแล้วนะครับทำให้โรงพยาบาลเนี่ยงานล้นมือมากคนไข้ล้นโรงพยาบาลเลยทำให้คนที่ป่วยหรือว่าติดเชื้อนะครับไม่สามารถที่จะไปนอนโรงพยาบาลได้บางคนเนี่ยอาจจะได้รับยามาเพื่อรักษาตัวเองที่บ้านนะครับหรือที่เราเรียกว่า Home Isolation ซึ่งยาในวันนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับจะต้องเป็นยาที่ 1 คือซื้อง่ายนะครับ 2. ราคาถูกนะครับ 3. ใช้ง่าย 4. พกพาง่ายนั่นเองครับเป็นยาที่ผมแนะนำว่าเราควรมีติดบ้านนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะติดเชื้อและได้ทำ Home Isolation เช่นเดียวกันแม้ว่าเราจะไม่ติดเชื้อนะครับแต่เราก็สามารถใช้ยาเนี่ยในช่วงที่เราเป็นพวกไข้หวัดหรือว่าไข้ไอเจ็บคอได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะพกเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับหากเพื่อนๆสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะติดเชื้อโควิดนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อก่อนเสมอนะครับห้ามรักษาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกเองนะครับเพราะว่าเราต้องไป confirm ก่อนว่าเราติดเชื้อจริงหรือเปล่านั่นเองฮะพูดถึงอาการของคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับก็มักจะมีอาการไข้ไอน้ำมูกและที่สำคัญจะมีอาการเจ็บคอตามมาได้ด้วยเช่นกันจากที่สถานการณ์เนี่ยมันดูไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับเวลาเรามีอาการเจ็บคอทีนึงเนี่ยมันก็ทรมานทั้งร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจว่าเราจะติดเชื้อหรือเปล่าดังนั้นนะครับยาตัวแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือยาแก้เจ็บคอครับซึ่งยาแก้เจ็บคอนะครับมันมีหลายตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยาอมนะครับยาชงผสมน้ำยาน้ำจิบแก้เจ็บคอแต่ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์นะครับเพราะว่ามันเป็นสเปรย์ที่พ่นคอแล้วแบบคุมอาการเจ็บได้ค่อนข้างดีนะครับและส่วนใหญ่นะครับตัวผมเองเนี่ยก็มักจะจ่ายให้คนไข้ใช้เพราะว่ามันเป็นยาที่ใช้ง่ายและคุมอาการได้ดีนะฮะเพราะว่าสารสกัดจากดอกเยอรมันคาโมไมล์นะครับมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบได้ลดการเจ็บคอได้อย่างมีประสิทธิภาพพ่นครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถออกฤทธิ์แก้เจ็บคอได้ทันทีจะได้ไม่ต้องทรมานในการเจ็บคอนะครับในช่วงที่เรากักตัวหรือว่ารักษาตัวอยู่หรือคนที่ไม่ติดเชื้อนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลเพื่อไปรอหมอจ่ายยาอะไรประมาณนี้ก็แค่ไปร้านยาก็ซื้อใช้ได้เลยนะครับก็พ่นอย่างนี้ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะฮะ นอกจากจะช่วยลดอาการเจ็บคอแล้วนะครับยังช่วยลดการเกิดเหงือกอักเสบนะครับลดการเกิดทอนซิลอักเสบลดการเกิดแผลร้อนในในปากครับอย่างไลฟ์สไตล์ผมเนี่ยต้องตรวจคนไข้ใช่ไหมครับบางทีไปอมลูกอมหรือว่าไปจิบน้ำบ่อยๆเนี่ยมันไม่สะดวกผมก็มักจะพ่นยาตัวนี้เอาเป็นประจำอยู่แล้วเวลาเจ็บคอและยาอมแก้เจ็บคอบางยี่ห้อนะครับก็มีน้ำตาลผสมอยู่บางทีเป็นเบาหวานไปใช้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่ว่าสเปรย์พ่นคอเนี่ยเป็นสารจากธรรมชาติใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลนั่นเอง ยาตัวที่2นะครับก็คือยาแก้ไอครับคลิปก่อนนะครับผมได้สอนการดูแลรักษาตัวเองในช่วงที่ติดโควิดเบื้องต้นไว้นะครับซึ่งก็มีคนถามเข้ามามากมายเหลือเกินว่าใช้ยาแก้ไอแบบไหนดีนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างละเอียดเลยยาแก้ไอเนี่ยจะมีอยู่หลักๆ3ตัวนะครับก็คือยาละลายเสมหะยาขับเสมหะแล้วก็ยากดการไอนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไอแบบมีเสมหะใช่ไหมครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทานเฉพาะยาขับเสมหะกับยาละลายเสมหะเท่านั้นไม่ควรไปทานยากดการไอนะครับเพราะจะทำให้พวกเชื้อโรคหรือว่าเสมหะเนี่ยมันออกมาจากปอดเราไม่ได้การไอเนี่ยเป็นกระบวนการขับเสมหะขับเชื้อโรคของร่างกายเราถ้าเราไปกดมันไว้มากๆนะครับมันจะทำให้ปอดของเราเนี่ยขับเชื้อโรคมาไม่ได้นั่นเองครับฉะนั้นยากดการไอเนี่ยจะใช้เฉพาะการไอแห้งๆเท่านั้นไอแบบไม่มีเสมหะซึ่งยาขับเสมหะนะครับก็จะมีชื่อว่ากุยเฟเนซีนนะครับหรือชื่อเล่นนะครับไปร้านยาแล้วบอกเลยว่ายาแก้ไอ GG ร้านยาก็จะเข้าใจครับรับประทานค่อนข้างง่ายนะครับก็คือจะเป็นยาเม็ดทานครั้งละ1เม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะครับส่วนยาละลายเสมหะเนี่ยก็จะมีชื่อว่าอะซิติลซิสเตอีนนะครับหรือชื่อเล่นของมันก็คือยาแนกนะครับนอกจากจะละลายเสมหะได้แล้วนะครับตัวแนกเองเนี่ยก็มีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับทานวันละ1เม็ดเช้าแล้วก็เย็นเท่านั้นเองครับซึ่งเพื่อนๆจะใช้ยาละลายเสมหะหรือขับเสมหะก็ได้นะครับแต่เราใช้เพียงตัวเดียวก่อนก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อแบบ 2-3 ตัวมารับประทานนะครับยาตัวที่3นะครับก็คือกลุ่มยาลดไข้ยาลดไข้มีหลายตัวมากแต่ผมจะแนะนำเฉพาะยาพาราเซตามอลเท่านั้นเพราะเป็นยาที่ใช้งานง่ายมากถูกมากหาซื้อง่ายมากและที่สำคัญมันปลอดภัยมากๆเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นยาตัวที่4ก็คือยาลดน้ำมูกนะครับยาลดน้ำมูกเนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพวกตระกูลยาแก้แพ้นะครับเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วยาแก้แพ้เนี่ยจะมี2ตัวหลักๆนะครับก็คือยาแก้แพ้แบบง่วงนอนกับแบบไม่ง่วงนอนซึ่งก็ต้องเลือกตามที่เหมาะกับเรานะครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่ต้องไปทำงานนะครับต้องการพักผ่อนแบบนอนเต็มที่เลยยาแก้แพ้แบบง่วงนอนเนี่ยจะมีชื่อว่าคลอเฟนิรามีนนะครับหรือชื่อเล่นมันคือ CPM รับประทาน1เม็ดหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยยังมีภาระที่ต้องดูแลคนในบ้านหรือว่ามีงานต้องทำนะครับเราก็ควรที่จะต้องรับประทานยาแก้แพ้ชนิดแบบไม่ง่วงนอนนะครับก็จะมีชื่อว่าเซทิลิซีนหรือว่าลอราตาดีนก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นชนิดแบบไม่ง่วงนอนนะครับเราจะรับประทานวันละ1เม็ดเท่านั้นนะครับแต่เพื่อนๆห้ามรับประทาน2ชนิดพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวยามันจะ overdose นะครับยาตัวที่5ครับก็คือยาแก้ท้องเสียครับเพราะว่าบางคนนะครับที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยอาจจะมีภาวะท้องเสียตามมาได้หากเราท้องเสียแบบน้อยๆไม่เยอะนะครับเราก็สามารถรับประทานยาเบื้องต้นรักษาตัวเองก่อนได้นะครับวงเล็บไว้ก็คือไม่เกิน5ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งยาตัวนี้นะครับมันคือเกลือแร่ทดแทนน้ำที่เราเสียไปนะครับหรือชื่อของมันก็คือ ORS ครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยถ่ายเยอะเกินกว่านี้นะครับมากกว่า 5 ครั้งเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะต้องไปโรงพยาบาลหรือโทรบอกหมอหรือว่าคุณพยาบาลที่ดูแลเรานะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้จัดยาหรือว่าเรียกตัวเราไปเพื่อตรวจร่างกายหรือว่าตรวจเลือดเพิ่มเติมนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเสียน้ำมากเกินไปนะครับอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้เลยนะครับยาตัวที่6ครับแม้มันไม่ใช่ยานะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีติดบ้านไว้นั่นก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์เบื้องต้นนะครับได้แก่ประหลอดวัดไข้นะครับกับเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีไข้นะครับตั้งแต่ 37.8 ขึ้นไปหรือว่าออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยต่ำกว่า 96 ลงมานะครับแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องไปโรงพยาบาลหรือว่าโทรหาหมอหรือคุณพยาบาลที่ดูแลเรานะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เรียกเราไปตรวจร่างกายหรือว่าตรวจเลือดเพิ่มเติมเช่นเดียวกันซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าเอาแล้วเราต้องไปซื้อฟ้าทลายโจรมาใช้หรือว่าติดบ้านหรือเปล่านะครับคำตอบคือสามารถใช้ฟ้าทลายโจรได้นะครับในกรณีที่มีอาการแล้วผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรับประทานเพื่อป้องกันนะครับต้องให้เรามีอาการก่อนถึงจะรับประทานได้แต่ด้วยความยุ่งยากในการคำนวณนะครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มีขนาดยาที่ไม่เท่ากันและช่วงนี้นะครับของปลอมของฟ้าทลายโจรเนี่ยมันออกมาเยอะมากหากเพื่อนๆต้องการจะใช้ฟ้าทลายโจรจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาหมอก่อนนะครับก่อนที่จะใช้ไม่งั้นเนี่ยเสี่ยงทั้งยาเกินขนาดนะครับเสี่ยงทั้งเจอของปลอมได้ไม่คุ้มเสียเลยนะครับและประสิทธิภาพของฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่ายา 5-6 ตัวก่อนที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับหากเป็นไปได้ใช้แค่ยาที่ผมแนะนำก็เพียงพอแล้วครับนอกจากยาที่ผมพูดไปนะครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือเพื่อนๆต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับกินให้เพียงพอและนอนให้เพียงพอครับเพราะการที่เรากินอาหารได้อย่างเพียงพอนะครับและนอนได้อย่างเพียงพอเนี่ยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราพวกเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากต่อให้ติดเชื้อเนี่ยบางทีร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถกำจัดเชื้อโรคเหล่านี้ได้เองเช่นเดียวกันและสำหรับใครที่แบบกำลังดื่มสุราหรือว่าสูบบุหรี่นะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องงดหรือว่าเลี่ยงไปก่อนเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันต่ำลงกว่าปกติครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของยาที่ควรมีติดบ้านนะครับในช่วงโควิดหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมส่งให้คนที่คุณรักด้วยนะครับเพื่อที่เราและเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆไปด้วยกันนั่นเองสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนและอย่าลืมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ